สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม คลิปนี้ก็นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบหกนะเมื่อวานนี้แนวทางก็ ในรอบ ในรอบลาวสตาร์น่าจะน่าจะหลุดนะครับพี่ๆผมขอโทษที่ ไม่ได้สรุปนะครับพี่ๆเพราะว่าผมลืม เขาเรียกว่าลืม เครื่องมือนะครับเครื่องมือทำมาหากินไว้ที่ทำงานนะครับอันนี้ผมอัดคลิปอัดคลิปที่ทำงานนะครับพี่ๆนะครับพวกปากกาพวกกระดาษอะไรเนี่ยลืมลืมที่ทำงานหมดเลยนะครับเนาะ ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้สรุปผลให้รับชมกันแต่ลาวสตาร์เมื่อวานน่าจะหลุดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ แนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าพูดเยอะไม่ได้นะครับผม ไม่สบายเนาะ พูดเยอะแล้วชอบไอนะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดนะครับ สามตัวนะครับหกสองหนึ่ง นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับผมเก้ากับห้า รูดไปที่ เลขห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ สามตัว เก้าห้าสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง หวยลาวสตาร์ แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้ามาส่งกำลังใจให้แอดนะครับพี่ๆเนาะก็อย่างที่แอดแจ้งเมื่อคืนนี้ว่าเมื่อคืนนี้ก็คือว่าผมลงแนวทางไม่ได้จริงๆเนาะนะครับอย่างอย่างกลางวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นบางครั้งนะครับเป็นบางครั้งก็คือบางครั้งก็ไอแบบติดๆกันเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยว ถ้าไม่หายยังไงนะครับเย็นนี้นะครับเย็นนี้ก็จะไปหาหมอนะครับเพราะว่ากินยากินยามาหลายวันแล้วนะครับไม่หายเนาะก็ต้องไปหาหมอนะครับพี่ๆ ก็ขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ